k m อมดีฟังมาก ออกกําลังกายสักพักแล้วดูแลทุกเรื่องเลยสุขภาพก็ดีนะแต่ว่าสัตส,ส่วนมันไม่โอเคมันยากพยายามแล้วหัมันไม่ตรงจุดสักทีก็คิดว่าตรงนี้ก็เป็นที่ช่วยส่วนหนึง่งใช่เลยคป็นคำตอบที่ใช่เลยส่วนที่เราออกไม่ได้เราต้องมาดูดออกแล้วก็ตัดสินใจมาตั้งแต่วันนั้นคือว่าพอใจนะคะคุณหมอหน,น้ารักให้ความเป็นกันเองแล้วก็พูดเข้าใจนะคะ มีค่ะโดยเฉพาะเนียงคนจะทักบ่อยอสุดเลยน่าชัดเลยนะไปทําอะไรที่หน้ามาอะไรก็เพื่อนเพื่อนทางบ้านมีปัญหาเหมือนพี่เจอม,มาคือแบบพยายามจะลดสัสดส่วนเอาไขามันหน้าท้องออกหรือว่าทุกสัสดส่วนออ,อกกลัามกายหรือพยายามหมดแล้วอ่ะยังไปไม่ได้ก็แนะนําให้มาตรงนี้มันเป็นจุดช่วยของเราเลยที่ทํามานี่คือโอเคมาก